คำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่แปดของเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศที่วัดป่าหนองไข่นกอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะ อาตมาก็คิดว่าทางจังหวัดก็คงจะมีอากาศเย็น อาจจะต่างกันตรงที่มีป่าคอนกรีตหรือมีป่าไม้ <coughs> แต่ที่วัดมีป่าไม้จึงมีความเย็นค่อนข้างสูง แต่เย็นแห้งๆนะฮะ เย็นทางภาคอีสานไม่เย็นเหมือนน้ำหมอกทางภาคเหนือ เย็นแห้งๆนะฮะ แล้วก็ <coughs> มีลมโชย <coughs> วันนี้จะพาท่านมาศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า นะ ที่ เมื่อวานนี้ก็ <coughs> ได้กล่าวไป อยู่หลายเรื่องหลายประการด้วยกันถึงเรื่องของความกลัว ต่อเนื่องจากวันก่อนนู้นนะ <coughs> วันนี้ก็จะพาท่านมาศึกษาในประเด็นแห่งความกลัวนี้อีกเช่นกัน ความกลัวจริงๆพระเจ้าทรงบัญญัติไว้มีแค่สี่อย่างนะ แต่จะกลัวยังไงก็ตาม <coughs> ในที่สุดถ้าเรายังไม่เข้าใจเหตุของความกลัวก็ ยังทิ้งความกลัวไม่ได้นะ เหตุของความกลัวก็คือความรักความพอใจ ทุกครั้งที่เรา <coughs> มีความรักความพอใจอะไรเราก็จะกลัวที่จะต้องจากสิ่งนั้นนะ ในชีวิตอาตมาเนี่ย <coughs> ออกจากแม่มาตั้งแต่อายุ สิบสี่ สิบห้า ปี นะ ก็ร้องไห้หลายรอบนะเสียใจอยู่หลายที่ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน <coughs> ก็ เวลาจะออกจากที่นั้นไป จิตใจก็หวาดหวิวขาด นะขาดความ เหมือนเหมือนจะร้องไห้นี่แหละมันรู้สึกมัน หวาดหวิวไปนะ อาตมาไปอยู่ที่ <coughs> สมัยเรียนอยู่ที่วัดวังชมพูสามัคคีธรรมบวชใหม่ๆ ครั้งก่อนนะเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่ วัดวังบวชที่จังหวัดตากนะสมัยนั้นโบสถ์ก็หายากต้องไปบวชที่จังหวัดตาก ได้อยู่ช่วย หลวงตาสร้างวัดวังชมพูสามัคคีธรรมเป็น ครั้งแรกช่วยสร้าง ศาลานะ หลังจากนั้นก็ ขออนุญาตหลวงตาไปเรียนนักธรรมที่ วัดวาปีรัตนารามที่ตำบลหนองโพ อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ <coughs> จนสอบได้นักธรรมตรี หลวงพ่อพระครูก็ฝากท่านเจ้าคุณเจ้ารองเจ้าคณะจังหวัด ให้ไปเรียนบาลีอยู่ที่วัดโพธาราม ก่อนจะจากว่าปีไปก็นึกเสียดายจิตใจเหมือนกันใจวิว ไปเรียนที่ <coughs> วัดโพธารามอยู่หกปี ก็สอบได้ปริญญาธรรมสามประโยคนะ ก็สอบประโยคสี่อยู่ปีหนึ่งไม่ได้นะหลังจากนั้นก็ไปเป็นครูสอน บาลีอยู่ที่ดำเนินสะดวก อยู่ที่วัดโชติทายการามอยู่ตรงนี้นานหน่อย เป็นเวลาถึงเก้าปีไปเป็นครูสอนบาลี ไปอยู่ตรงนี้ก็ถูกให้ไปอบรมต่างๆนานา อบรมเป็นครูสอนศีลธรรมอบรมพระวิปัสสนาจารย์อบรมพระนักเผยแผ่ อบรมการปกป้องพระพุทธศาสนานะ แล้วก็เป็นรองผู้อำนวยการเปิดศูนย์โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์อยู่ที่นั่นนะ สอนลูกศิษย์ลูกหาได้ปริญญาสี่ปริญญาห้าปริญญาหกก็มี <coughs> ก็เลยคิดว่าเออตัวเองก็สมควรจะไปอัปเกรด ไปเรียนนะ ตอนนั้นก็มีความคิดไปเรียนปริญญาตรีนะ ก็ลาจากวัดโชไป ใจก็วิวเหมือนกันนะ ญาติโยมหลายคนก็ไม่อยากให้ไปนะแต่ก็บอกมันเป็นกรรมต้องไปใช่ไหม <coughs> ไปก็ <coughs> ไปสมัครเป็นพระธรรมจริกในโครงการของสมเด็จย่า ที่วัดศรีโสดาเขาก็ให้เรียนภาคกสบปของสถาบันราชภัฏเชียงใหม่ เดือนหนึ่งก็ไปเรียนเจ็ดวันที่เหลือที่เหลือก็ลงปฏิบัติงานอยู่ภาคสนามอย่างเงี้ย <coughs> ใจก็วิวนะ ไม่อยากจากไปเพราะยังมีความรักความห่วงหาญาติโยมบ้างสถานที่บ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่นะ แต่ในสุดก็ต้องไปนะ ก็ไปเรียน เขาก็บรรจุให้มาอยู่กับ พี่น้องชนเผ่า อยู่ติดชายแดนสปป.ลาวนะ อยู่ทางอำเภอภูซางแต่ก่อนเป็นกิ่งอำเภอเดี๋ยวนี้เป็นอำเภอภูซาง อยู่กับพี่น้องชนเผ่ามงนะ <coughs> ก็อยู่ช่วยพี่น้องชนเผ่ามงพัฒนาหมู่บ้าน ทำเรื่องผ้าใยกัญชงจนเดี๋ยวนี้ก็เป็นผ้าใยกัญชงติดระดับห้าดาว นะหลังจากนั้นก็อยู่ได้ประมาณสิบกว่าปี เขาก็ให้ไปเป็นเจ้าวาดที่วัดพระธาตุภูซางนะ แต่ก่อนจะจากจาก บ้านข้อยาวก็ใจวิววิตกกังวลแต่ว่ามันก็อยู่ใกล้ๆกันไปไปมาๆนะ ไปเป็นเจ้าวาดภูซางนะ <coughs> จนเรียนจบปริญญาตรี ก็มีเหตุ <coughs> เลี้ยงเด็กเลี้ยงอะไรก็ผูกพันอยู่กับ เด็กกับอื่นๆนะแล้วก็มีเหตุให้ลาสิกขาไป ไปตั้งศูนย์ ว่าจะดูแลเด็กนะก็ไปทำอยู่หกปี จนตั้งมูลนิธิมูลนิธิต้นกล้าแห่งความดีนะ พอถึงเวลาหกปีแล้วก็มาเลี้ยงลูกชาวบ้านอยู่ หกปีก็เลยเออพอแล้วก็เลยถือโอกาสลา เข้ามาบวช ไปบวชที่วัดพระบาทน้ำพุเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะ ช่วยหลวงพ่อเจ้าคุณอยู่หนึ่งปีหลังจากนั้นก็เลย ออกศึกษาธรรมะ มีเพื่อนปฏิบัติธรรมด้วยกันหนึ่งรูป ไป ไปวัดอัมพวันบ้างไป <coughs> สวนโมกไปเกาะสีชังเกาะพังงาน ตะลุยป่านะ ไปศึกษาเรื่องฌานนะ แต่ออกจากแต่ละที่ก็จิตใจก็ยังวิววิวนะ แต่ว่าแสดงว่าเรายังไม่เข้มแข็งนะพอไปอยู่ที่เกาะพังงานนี่แหละเริ่ม <coughs> เข้มแข็งขึ้น แล้วได้ศึกษาพุทธวจนะ เขา อาโสคันชิตนะได้เอาหนังสือ ปฏิจจสมุปบาท ให้เล่มหนึ่งเพราะว่าอยู่ที่ วัดถ้ำยายปีกไม่มีภารกิจอะไร มาก นอกจากทำวัดเช้าทำวัดเย็นกวาดลานวัดแล้วก็ไปนั่งสมาธิกับเดินจงกรม ก็ได้รู้จักอิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาทตรงนั้น แล้วก็เลยศึกษาอยู่ ตลอดกับฟัง ฟัง <coughs> วาทกรรมของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ ที่วัดนาป่าพง ก็ทำให้เข้าใจเรื่องมรรคแปดอริยสัจสี่ได้มากขึ้นนะ ก็ได้มีโอกาสไปศึกษาเรื่องวัดเรื่องปฏิบัติอยู่กับท่านประมาณ เจ็ดวันนะไปกับ อาโสคันชิต และแต่ก่อนก็ไปอยู่บ้านลานเสียงธรรมของพันเอกสมศักดิ์อยู่ที่นั่น <coughs> ทีนี้ <coughs> ก็ แต่ละที่แต่ละที่อย่างไปอยู่เกาะสีชังเก้าเดือนก็มีโอกาส ประพฤติปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะจนเริ่มเข้าใจ ว่าเราจะเอาอะไรกับชีวิตเราเราเคยไปฝึกปฏิบัติ สายหนอสายพุทโธสัมมาอรหัง สายยกมือสายดูจิต ก็ไปลุยมานะเราก็เออกลับมาดูตัวเราว่าเราจะเหมาะสมตรงไหน ก็เลยกลับมา ศึกษาเรื่องอิทัปปัจจยตาและปฏิสมุปบาท คิดว่าตัวนี้เหมาะกับตัวเราก็เลยเจริญอานาปานสติ ก็รู้สึกจาก <coughs> จากที่ศูนย์เลี้ยงเด็กมาก็ใจวิวอยู่เหมือนกันแต่ว่า รู้สึกว่าเราเข้มแข็งขึ้นว่าอ้าวเพราะเราต้องพลัดพรากจากสิ่งนั้น จากคนนั้นจากอะไรก็ออกมาได้นะ ก็ออกมา อันนี้คือความกลัว จากของรักแต่เมื่อเราสละแล้วก็ ก็ก็ปล่อยแล้วก็คือปล่อยไม่ต้องรักต้องชังอะไร นะชีวิตเราก็ไม่ทุกข์อย่างเงี้ย <coughs> แล้วก็ได้มาอยู่ ที่จังหวัดอุบล นะคือมี เพื่อนสหายธรรมรูปหนึ่งไปนิมนต์มาสมัยไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่ ถ้ำผาจมที่เชียงใหม่นะ ก็ ไปอยู่พระธาตุดอยจอมกิติอยู่สองเดือนกว่า แล้วก็ไปอยู่ที่ <coughs> วัดลำไพพรรณี ที่ระยองนะไป ศึกษาวัดอาจารย์ณรงค์นะสายหลวงปู่ชา อยู่เดือนกว่านะ ก็ได้วัดได้รูปแบบต่างๆพอสมควร ไปช่วยงานหลวงพ่ออาจารย์พระครูเดี๋ยวนี้ท่านเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ อาจารย์พระครูชนวิทย์ อยู่สามเดือนกว่า ไปฝึกเป็นพระธรรมทูตออกโรงเรียนอย่างเงี้ย อาจารย์พระครูก็ไปพาไปหาดูวัดเผื่อจะถูก <coughs> จริตท่านอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้เมื่อเราไปอยู่แต่ละที่ละที่ก็พบความ พลัดพรากพบความอะไรบ่อยๆเดี๋ยวนี้ใจมันก็เลยเข้มแข็งเดี๋ยวไงก็จะจากก็ต้องจาก เดี๋ยวอยู่ไหนก็ต้องจากอย่างเงี้ยความกลัวทั้งหลายก็ลดลงไปอย่างเงี้ย จะกลัวอะไรเมื่อ <coughs> เรามีธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้เป็นต้น ก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เลยจับ หมวดธรรม ที่หลวงพ่อพุทธทาสได้รวบรวมไว้รวมถึงทีมงานของ พระอาจารย์คึกฤทธิ์ที่วัดนาป่าพงนะมาก็ศึกษา แล้วก็นำหลักธรรมเหล่านี้มาออกอากาศ นะถ่ายทอดให้โยม <coughs> ตอนนั้นออกรายการวิทยุ ตีสี่นะ มาหลังๆเริ่ม <coughs> มีอินเทอร์เน็ตเอง <coughs> ก็จะตั้งสถานีเองนะก็ออกรายการตัวนั้นมามาจนถึงวันนี้นะ <coughs> เป็นรายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าอาจจะมีแทรกบ้างเช่น เอาชาดกมาแทรกนะอย่างวันนี้ก็เอาชีวประวัติของอาตมา มาแทรกอย่างเงี้ย <coughs> ว่าโยมได้เห็นว่ามันกลัวกลัวเพราะความรักความพอใจความพลัดพรากตรงนั้นเองอย่างเงี้ย แต่เมื่อเรา ได้ผ่านมันบ่อยๆบ่อยๆมันเป็นเรื่องธรรมดา นะใจก็ ไม่หวาดหวิวไม่วิตกกังวลเพราะในที่สุดเราก็ต้องเป็นไปตามอย่างนี้ต้องอยู่กับการเปลี่ยนแปลงนะ เราก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย <coughs> มาจนถึงวันนี้ก็ อามาก็เปลี่ยนแปลงอีกนะ นี่ก็เมื่อวันที่ห้าธันวา พระราชกิจจานุเบกษาก็ออกมา หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัด ก็ได้เสนอชื่ออาตมาให้ขึ้นเป็นพระครูสัญญาบัตรนะ ตอนนี้ก็ <coughs> เห็นพระราชกิจจาออกมาว่า เป็นนามใหม่นะชื่อ พระสุนพระครูสุนทรสุตะโกศลนะอันนี้ก็ เป็นชื่อใหม่นะ ที่ก็ก็รอรอรับใบ ประกาศและพัดยศนะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้มันก็เปลี่ยนแปลงใช่ไหม งั้นเราก็อายุก็มากขึ้นอาตมาก็หกสิบห้าแล้ว <coughs> ก็ แก่ไปอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็พยายามไม่รับกิจนิมนต์นอกต่างจังหวัด นะพยายามอยู่เป็นที่ร่างกายก็ไม่ค่อยป่วยมาก แต่ถ้าเดินทางมากก็จะป่วยนะไอ้นี้ วิธีดูแลแล้วก็ ระวังเรื่องอาหาร อาหารก็ <coughs> ต้องระวังอย่างเงี้ย เราก็จะพยุงธาตุขันธ์เราไปโดยสติปัญญาก็พออยู่ได้ไม่หลงไม่ลืมอย่างเงี้ย ก็มีการอ่านพระไตรปิฎกให้ญาติโยมได้ฟังทุกวันอย่างนี้เป็นต้นนะ วันนี้นะ นำชีวประวัติหลายสาระต่างๆมาให้ญาติโยมทั้งหลายได้ ได้ศึกษากัน <coughs> เราจะทำยังไงคะเนี่ย พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าความกลัวนะ จากหนังสืออริยสัจจากพระโอษฐ์เล่มที่สอง พระพุทธเจ้าพูดถึงความกลัวที่เป็นเหตุของสัมมาทิฏฐิชนิดที่เรียกว่าเป็นโลกิยะ โลกิยะคือของญาติโยมนะพระองค์ทรงกำหนดไว้ว่ามีสี่อย่างนะ <coughs> คือหนึ่งกลัว นะกลัวกลัวกลัวต่อการติเตือนตนเองด้วยตน นะ นี่คือข้อที่หนึ่ง <coughs> ข้อที่สอง ความกลัวต่อการติเตือนจากผู้อื่น ข้อที่สามความกลัวต่ออัธยาข้อที่สี่ความกลัวต่อทุกขติ อันนี้เรียกว่ากลัวของปุถุชนเลยกลัวของญาติโยมนั่นแหละ พระองค์ก็อธิบายว่าเอากลัวต่อการติเตือนตัวเองนะ เป็นอย่างไร พระองค์ก็ทรงบอกว่าเนี่ย <coughs> บุคคลบางคนเนี่ยใคร่ครวญแล้ว ว่าโอ้เราประพฤติทุจริตกายก็ไม่ดีวาจาก็ไม่ดีใจก็ไม่ดีนะ โอ้เรา เราจะไม่ติจะไม่พึงติเตียนตัวเราได้ด้วยศีล นะอย่างไรเล่านะก็มันกายไม่ดีวาจาไม่ดีนะ อันนี้แหละ พ <coughs> ระองค์ก็ทรงตรัสว่าเนี่ยเขาย่อมกลัวต่อภัย นะ จากการติเตียนตนด้วยตนเองนะ เมื่อเรากลัวอย่างนี้ก็ละซะละการทำกายทุจริต ขอไปอยู่ ละชั่วเนี่ยละชั่วทางกายนะ เว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ละชั่วทางวาจาเว้นจากการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบละจาก ความชั่วทางใจเว้นจากความโลภความคิดพยาบาทความคิดเบียดเบียนนะ ละเสียอย่างเงี้ย <coughs> เพราะว่าถ้าไม่ละเราจะติเตียนตัวเราได้โอ้กินแหนงแกงใจทำไมไปทำอย่างนั้นทำไมไปคิดอย่างนี้ทำไมไปพูดอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย พระเจ้าว่าเมื่อเราละ กายทุจริตแล้วเจริญแต่สุจริตใจก็ กายก็สุจริตใจก็สุจริตนะวาจาก็สุจริตใจก็สุจริต เมื่อเป็นอย่างนี้เราจึงชื่อว่า นะเราจึงกล่าวว่าความกลัวต่อการติเตียนตัวเต็นตัวเองอันนี้ข้อที่หนึ่งนะ มันจริงโยมถ้าทำไม่ดีเนี่ยมันกินแหนงแหงใจ โอ้ยไม่น่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ย <coughs> นะ ข้อที่สองกลัวต่อการติเตียนคนอื่นแหมคนอื่นมาว่าเราไม่ดีนี่มัน อับอายใช่ไหมก็กลัวกลัวพระเจ้าก็กลัว เมื่อกลัวแล้วก็เลิกละจากการทำไม่ดีทางกายทางวาจาทางใจ อันนี้คือข้อที่สองที่เรียกว่ากลัวต่อการติเตียนคนอื่นนะ <coughs> ข้อที่สามกลัวต่ออาชญากรรมอาชญากรรมนี่ก็คือพูดถึงเรื่องกฎหมายนะติดคุกติดตาราง นี่ในปัจจุบันในสมัยก่อนไม่ใช่อย่างนั้นคือลงโทษ โอ้ลงโทษหนักนะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ที่มีถึงสิบสองวิธีนะ ถูกพระราชาจับมาได้แล้วก็ลงโทษด้วยวิธีต่างๆเช่นเฆี่ยนด้วยหวาย นะ หวดด้วยเชือกบ้าง หรือทุบด้วยท่อนไม้นะตัดมือตัดเท้าตัดหู ตัดจมูกตัดอะไรสารพัดหมดโยมมีสิบสองอย่างนะ <coughs> อันนี้ก็กลัวต่ออาชญาเห็นไหมฮะ <coughs> บางคนกลัวติดคุกติดตารางกันนี้เข้าป่าเข้าดงอะไรเนี่ย อันนี้คือความกลัวของปุถุชน กลัวต่ออัตยานะ <coughs> ต่อมานะพระองค์ก็ทรงตรัสว่าความกลัวต่อทุกขตินะ ทุกขติคือไปเกิดไม่ดีเนี่ยคนบางคนก็ กลัวว่าโอ้เราทำวิบากกรรมไม่ดีเลยทางกายก็ไม่ดีทางวาจาก็ไม่ดีทางใจก็ไม่ดีนะ โอ้ยข้างหน้าเราจะต้อง <coughs> ตกนรกแน่อย่างเงี้ยนี่ก็กลัว ก็ละจากการประพฤติไม่ดีนั้นมาทำแต่สิ่งที่ดี ไอ้อย่างนี้ก็ถือว่าดีนะแต่ เมื่อกลัวตกนรกก็ยังทำสิ่งที่ไม่ดีอยู่นั่นก็ตกนรกแน่นอนอย่างเงี้ย พระเจ้าก็ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แหละคือความกลัวสี่อย่าง เห็นไหมมีอยู่สี่อย่างเองนะ <coughs> ดังนั้นเราทั้งหลายญาติโยม ถึงแม้เราจะกลัวช้างกลัวม้ากลัวอะไรสารพัด แต่ในสุดสรุปแล้วก็คือกลัวตาย และกลัวหลังการตายว่าจะได้ไปเกิดไม่ดีเห็นไหมฮะ พระเจ้าก็สอนวิธีแก้ความกลัวเหล่านี้ด้วยการมาให้ทาน การให้ทานการสมาทานศีล การเจริญสมถภาวนา ในกลุ่มนี้มันจะเป็นตัวต้านทานให้เราไม่กลัว เอาก็เรามีทานมีศีลมีภาวนาจะกลัวทำไม เราถึงจะละจากโลกนี้ไปเราต้องไปที่ดีกว่านี้เห็นไหม พระองค์ทรงสอนให้เราละความคิดที่ <coughs> วิตกกังวลเหล่านี้ออกด้วยการเจริญในสิ่งเหล่านี้ แม้กระทั่งการเจริญอานาปานสติ <coughs> การมีสติอยู่กับลมหายใจ พระเจ้าก็จะละความวิตกกังวลหวาดกลัวต่างๆนานาได้ ท่านญาติโยมทั้งหลายทำไปเลยถ้าเรายังมีความวิตกกังวลกลัว หายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆอันนี้แหละจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เรานั้น ละความกลัว ถึงเราจะกลัวยังไงโยมมันก็กลัวตายนั่นแหละ จะกลัวตายทำไมอยู่ไหนเราก็ตายเพราะพระเจ้าตรัสว่าถึงแม้จะไปอยู่กลางทะเลในอากาศในถ้ำในภูเขาในอะไรก็ตายหมด ถึงแม้เราจะไปพึ่งป่าไม้ภูเขาเจดีย์อารามอะไรในที่สุด เราก็พึ่งได้ชั่วคราวในที่สุดเราก็ต้องแก่เจ็บตายหรือสิ่งเหล่านั้นก็ต้องผุต้องพังไปเห็นไหมฮะ พระเจ้านี่แหละเอาอานาปานสติมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก จะละวิตกกังวลความกลัวนี้ออกไป ถึงกลัวยังไงเราก็ต้องจากกันเห็นไหม <laughs> เหมือนโยมบอกว่าโอ้ฉันกลัวกลัวแก่เอาก็เกิดมามันก็ต้องแก่ใช่ไหม ยังดีที่มีโอกาสได้ใช้ความแก่ <laughs> กลัวตายกลัวยังไงก็ต้องตายเราตายมาตามลำดับ ตายจากความเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอันนี้แหละญาติโยมทั้งหลาย เราจึงต้อง ศึกษา ในเรื่องความกลัว ในแบบของพระพุทธเจ้านะกลัวสี่อย่างนี้แหละ ก็มีแค่นี้เองไม่มีอะไรมากกว่านี้ แต่จะกลัวยังไงก็ตามญาติโยมเราก็ตายกันมากที่สุด กลัวพลัดพรากนี่มากที่สุด นะแต่ถึงไงก็ต้องพลัดพรากอยู่ดี เพราะสิ่งทั้งหลายเราพบกันแค่ชั่วคราว สิ่งใดก็ตามเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป บนโลกใบนี้เรามีกระดูกของเราเรี่ยรายอยู่หลายที่หลายทิศ โยมอย่าคิดว่าที่บ้านที่โยมยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ไม่มีกระดูกของโยม จากการที่เราไม่รู้จักอริยสัจสี่ไม่รู้จัก ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจึงปรารถนาเกิดพอเกิดแล้วก็แก่ตายก็เป็นอย่างนี้ แต่เมื่อเข้าใจอริยสัจสี่เข้าใจกฎอิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาท เดินอย่างถูกต้องเราจะพ้นจากความกลัว พ้นจากความแก่ความเจ็บความตาย ขอโมทนาขอ เจริญพร